ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่ 31 นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่าเดือนหน้านะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ ส่วนของกิจกรรมของเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีแค่1กิจกรรมเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนของการขายพวก skin การ์ดไฟ Vanguard View Date มาด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเมะนะครับที่กำลังฉายตอนนี้เนาะใครที่อยากดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่คอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะนะครับเผื่อมีใครอยากดูนะครับนะแล้วก็จะมีส่วนของรายละเอียดของตู้ใหม่นะครับมาให้ดูด้วยเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งตู้ใหม่เนี่ยถามว่ามันเป็นตู้ประจำเดือนสิงหาคมไหมเรียกว่าเป็นตู้ประจำเดือนก็ได้นะแต่ว่าหลังจากเลยเดือนสิงหาคมไปแล้วนะท่านผู้ชมตู้ของสิงหาคมเนี่ยคือมันจะหายไปนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรียกว่าเป็นตู้ประจำเดือนได้ไหมนะครับนะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของกิจกรรมกันดีกว่าเนาะนะครับก็ส่วนของกิจกรรมแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของกิจกรรมซัมเมอร์นะครับนะก็เกี่ยวกับอะไรนะครับก็เกี่ยวกับการทำ quest เนาะนะครับในส่วนของกิจกรรมซัมเมอร์นะครับนะแล้วก็มีการ login นะครับเพื่อให้เราอะสะสมเหรียญของเดือนสิงหาคมนะครับเพื่อไปแลกของต่างๆมากมายนะครับซึ่งของในนั้นน่ะก็จะมีพวกซองการ์ดนะครับแล้วก็ sleeve เนาะมาให้ท่านผู้ชมแลกด้วยนะครับถามว่าเหรียญตาของเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นล่มนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ quest จำกัดเวลากันดีกว่าเนาะนะครับว่าให้ทำอะไรกันบ้างนะครับนะส่วนของ quest จำกัดเวลานะครับของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด 5-6 quest ด้วยกันนะครับนะส่วนของ quest แรกเลยเนาะก็คือเล่น rank fight นะครับหรือว่าเล่นสนามฝึกเนาะรวมทั้งหมด 21 ครั้งนะครับรับเหรียญตาเดือนสิงหาคมไปเลยเนาะรวมทั้งหมด 900 เหรียญนะครับ quest ที่ 2 ก็คือกวาดร้านหรือเล่นโหมดเก็บหินโซ่นะครับรวมทั้งหมด 550 ครั้งครับรับเหรียญตาเดือนสิงหาคมเนาะรวมทั้งหมด 1,700 เหรียญนะครับ quest ที่3นะครับ quest ที่3เนี่ยก็คือให้ทำ VP นะครับรวมทั้งหมด 300,000 เนาะรับเหรียญตานะครับเดือนสิงหาคมไปเลยเนาะรวมทั้งหมด 800 เหรียญนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือสะสมเหรียญนักสู้เนาะรวมทั้งหมด 7,000 เหรียญนะครับรับเหรียญตาเดือนสิงหาคมนะครับรวมทั้งหมด 800 เหรียญเนาะแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับก็คือทำ quest G นะครับ IG Quest นะที่เราทำกันทุกวันเนาะนะครับรวมทั้งหมด 36 ครั้งครับรับเหรียญตาเดือนสิงหาคมนะครับรวมทั้งหมด 1,400 เหรียญไปเลยนะครับอันนี้คือส่วนของ quest จำกัดเวลาเนาะของ Event Summer นะครับก็ ถ้าจะให้รวมนะครับว่าได้เหรียญเท่าไหร่เนี่ยก็ได้ประมาณ น่าจะหมื่นขึ้นนะครับไอที่เขาแจกมาใน quest เนาะนะครับของ quest จำกัดเวลานะครับของ Event Summer นะครับนะโอเค อันนี้คือส่วนของ quest จำกัดเวลาเนาะของ Event Summer นะครับก็ส่วนของวัน login นะครับก็คือ login วันที่ 1 กับวันที่ 3 เนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับซองการ์ดของเดือนสิงหาครับรวมทั้งหมด 10 ซองนะครับแล้วก็ login วันที่2ครับกับวันที่4เนาะท่านผู้ชมก็จะได้รับซองการ์ดของตู้ลีนะครับรวมทั้งหมด 10 ซองด้วยกันนะครับนะอันนี้คือส่วนของโบนัส login นะครับที่ท่านผู้ชมสามารถได้รับเนาะนะครับผมโอเค ไปก็คือส่วนของแรกนะครับ ส่วนของแรกก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็คือจะมี sleeve เนาะ sleeve เนี่ยก็คือมีทั้งหมด 7 อันด้วยกันนะครับนะส่วนของซองการ์ดเนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับจนถึงเดือนสิงหาคมเนาะแล้วก็มีส่วนของตู้รีมาด้วยนะครับนะส่วนของซองการ์ดนะครับผมโอเค อันนี้คือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับของอีเวนต์นี้เนาะ อันนี้คือส่วนของกิจกรรมนะครับซัมเมอร์นั่นเองเนาะ ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของการขาย skin นะครับการ์ดไฟ Vanguard View Date นั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนของการขาย skin เนาะของภาค View Date นะครับทั้งหมด 2 skin ด้วยกันเนาะซึ่งใครที่อยากดูภาคนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปกับ ที่คอมเมนต์นะครับผมขายทั้งหมด 2 skin เนาะก็คือจะมีส่วนของ skin ของน้องอูลาล่านะครับแล้วก็ส่วนของท่านประธานไลกานั่นเองนะโดยการเอาเหรียญที่ได้รับจากการซื้อด้วยเพชรนะครับในร้านค้าแลกเปลี่ยนหรือเปิดกาชาของเดือนสิงหาคมครับด้วยเพชรแล้วเอาเหรียญดีเนี่ยนะครับไปแลกในร้านค้าเนาะเราก็จะได้รับ2 skin นี้ไปเลยครับนะถามว่า2 skin นี้เนี่ยใช้เหรียญดีในการแลกทั้งหมดเท่าไหร่ก็ใช้ทั้งหมด 100 เหรียญดีนะครับในการแลกเนาะก็ส่วนของระยะเวลาครับของตู้กาชาของเดือนสิงหาเนาะที่สามารถเปิดได้เหรียญดีนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเนาะหลังเปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงวันที่ 31 นะครับเดือนสิงหาคมนะครับเวลา 3:59 น.นะครับอันนี้คือส่วนของระยะเวลาของตู้เดือนสิงหาคมนะครับที่สามารถเปิดได้เหรียญดีเนาะโอเคส่วนของระยะเวลาร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับของการขาย skin นี้เนาะก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ 1 สิงหาคมเนาะหลังเปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงวันที่ 30 นะครับเดือนกันยายนเนาะตอนเวลา 3:59 น.นั่นเองนะครับนะ อันนี้คือส่วนของระยะเวลาราคาแลกเปลี่ยนเนาะของการขาย skin นี้นะครับผมต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ2 skin นี้เนาะว่าไอ้2 skin นี้เนี่ยนะครับสามารถเล่น clan อะไรได้บ้างนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากน้องอูลาละก่อนเลยนะครับน้องอูลาละเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหมด5 clan ด้วยกันนะครับก็คือจะมีเนโอเนต้าเนาะแกนเนเจอร์นะครับเมกาโคโลนีอัลคอฟอนแล้วก็แกนบูนะครับต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของท่านประธานไลกาแล้วก็ส่วนของท่านประธานเนี่ยก็คือจะเล่นได้ทั้งหมด6-7 clan ด้วยกันนะครับก็คือจะมีรอยัลนะครับชาโดว์ออราเคิลโกพาลาดินนะครับเจเนซิสแล้วก็แอนเจลฟิเตอร์นะครับเล่นได้ทั้งหมด6 clan ด้วยกันเนาะนะครับผมโอเค อันนี้คือส่วนของทั้ง2 skin นะครับที่เล่น clan อะไรได้บ้างเนาะนะครับผมโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของการขาย skin เนาะการ์ดไฟ Vanguard View Day นั่นเองนะครับก็เผื่อใครสนใจผมก็ได้พูดเอาไว้แล้วนะครับผมนะไปก็คือจะเป็นส่วนของรายละเอียดเนาะของตู้เดือนสิงหาคมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ ตู้เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับราคาในการเปิดด้วยเพชรเนี่ยก็คือเท่ากับ400เม็ดนะถ้าสมมติท่านผู้ชมเปิด1ครั้งเนี่ยมันจะใช้เพชรทั้งหมด400เม็ดนะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันมีแต่การ์ด Double R ถึง GR เท่านั้นนะครับผมส่วนของการ์ดระดับอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ยคือมันจะไม่มีนะครับและตู้นี้สามารถเปิดได้แค่เดือนสิงหาคมเท่านั้นนะถ้าเลยเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับตู้นี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับนะโอเคเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของ รายละเอียดนะครับของตู้เดือนสิงหาคมนะครับก็ใครที่พลาดไปเนี่ยก็คงอาจจะเสียดายเนาะนะครับก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยถามว่ามี clan อะไรมาบ้างใช่ไหมก็จะมีทั้งหมด26 clan ด้วยกันเนาะนะครับก็คือมันมีหลาย clan อยู่นะเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาขึ้นมาให้นะครับว่ามีกี่ clan เนาะนะครับผม ก็จะมีแค่นี้เนาะนะครับส่วนของรายละเอียดของตู้เดือนสิงหาคมนะครับผมก็ส่วนของการ์ดของเดือนหน้าเนี่ยอันนี้ทางเกมคือเขายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าแบบ skill มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปดูในของจริงนะครับว่าแบบ skill ของตู้เดือนสิงหาคมเนี่ยแต่ละใบ skill มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะว่าเดือนหน้านะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีไว้เท่านี้เนาะก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นใจผมด้วยเนาะกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปของทางผมด้วยเนาะบ๊ายบายครับผม